ฉันจะกวนอันนะนะคนดี โอ้โห ยังไงสาววาย ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกนี้ยกทั้งใจให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยให้ใครดูสะกดมนตราให้มาโดนใจแล้วก็จะรับได้ไหม
อ่ะเป็นยังไงฮะ <laughs> ก็ โอ้ยแต่ละคนนะครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้ก็ ให้ฟังเสียงน้องซันแล้วก็ก่อนเปิดคลิปมาก็ให้ดูภาพไปแล้วที่เราเห็นน้องซันกับแพรวพราว ในบทบาทของศิลปินนักร้องนะครับซึ่งการมอบความสุขเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเขาสองคนนะเราก็เห็นเขา แสดงอย่างเต็มที่นะจริงๆถ้าดูแบบใจไม่อคติอ่ะคือน้องซันเสียงดีนะครับ น้องซันเสียงดี การันตีจากไมค์ทองคำเลยเสียงดีเสียงแบบเป็นสไตล์และเป็นเอกลักษณ์ของเขา นะ เสียงมีเอกลักษณ์ครับแหมพ่อคุณนะ ก็แคป มาได้หนึ่งข้อความมาแหละมาบอกว่าลำโพงเราไม่ดีหรือเสียงมันไม่ดีแหม พ่อคุณไม่มีใครดีเท่าแม่มึงหรอกนะครับไม่มีใครเสียงดีเท่า มึงแล้วนะชีวิตนี้นะไม่มีใครเสียงดีเท่าตัวมึงแล้วนะมึงดีที่สุดมึงเก่งที่สุดครับผม บอกเลยว่าคุณจะว่าใคร คุณจะไป ให้ร้ายหรือไปกล่าวใส่ร้ายใครเนี่ยอ่ะมันเรื่องของคุณเลยเอาที่คุณทำแล้วคุณสบายใจ เอาที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขนะครับคุณมึงทำแล้วคุณมึงมีความสุขคุณมึงก็ทำไป แล้วบอกเลยว่าจริงๆมีคนเข้ามาถล่มเยอะมากกับคลิปที่แอดดิวเปิดให้ดูเห็นไหมฮะคลิปที่น้องซันกับแพรวพราวเนี่ยแสดงด้วยกันในเรื่องของการร้องเพลงรับบทเป็นศิลปินหนุ่มศิลปินสาวส่งความสุขส่งมอบความสุขให้กับคนดู happy กันไปทุกคนที่อยู่ตรงนั้นคือยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วก็มีความสุขคือกำลังมีความสุขแต่พอออกสื่อปั๊บโอ้โห มาเต็มเลยฮะข้อความแต่ละข้อความนะครับสาดพลังลบใส่กันเต็มๆเลยนะฮะก็ไม่รู้ว่า จะสำนึกกันกี่โมงนะจ๊ะคือแบบช่ำๆเลยแต่ละคนมาแบบเต็มๆจัดเต็มนะครับคือชื่นชมก็มีแหละครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชื่นชมนะครับแล้วก็อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือด่านะ <laughs> ก็ไม่เข้าใจอันนี้มาจากเพจเพจหนึ่งนะฮะซึ่ง ไม่ขอบอกแล้วกันไม่ขอส่งเสริมนะครับเพราะว่าเป็นเพจที่ชอบแซะชอบกัด แล้วก็ชอบแขวะนะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแต่ก็ดูได้นะแล้วก็เข้าไปดูบ้างเพราะว่าเราก็อยากจะดูความเคลื่อนไหวของเขาว่าเออเขาว่าอะไรถึงแพรวซันบ้างวะเขาพูดอะไรที่ในเชิงแบบเหน็บแนมบ้างวะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็อยากเข้าไปดูอะไรประมาณนี้อ่ะประมาณว่าเราก็เสือกกันแหละนะครับนะ มีเรื่องที่ต้องเสือกอีกหลายเรื่องเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยก็ต้องเป็นหูเป็นตาให้กับ ศิลปินที่เรารักถูกไหมครับ ศิลปินที่เรารักแพรวซันเนี่ยทุกคนก็ชอบ เอฟ ซี ทุกคนชื่นชอบ เอส แอนด์ พี อยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามาคอมเมนต์ลบๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องอ่า กำจัดหน่อยนะฮะแต่กำจัดยังไงก็ต้องขึ้นอยู่กับวิธีของแต่ละคนนะครับอ่าแอดดิวจะบอกเลยว่าจริงๆไม่ต้องไปกำจัดหรอกเพราะว่าพวกเนี้ยเดี๋ยวมันก็ลืมมันมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวมันก็ หาแนวร่วมทำสิ่งไม่ดี นะร่วมๆกันทำในสิ่งที่ไม่ดีกันใหม่นะครับมันไม่จบไม่สิ้นหรอกไอ้ดราม่าพวกเนี้ยไอ้คอมเมนต์ขยะพวกเนี้ยเต็มไปหมดนะจริงๆมันมีเยอะ เยอะมากๆบอกเลยข้อความเนี่ยมันมีหลายข้อความที่คอมเมนต์พูดถึงน้องซันในทางที่ไม่ดีเยอะมากๆแอดดิวจะบอกเลยแต่แอดดิวเอาแค่ข้อความนี้มาให้ดูกันมาวิเคราะห์กันว่าคุณเนี่ยไปว่าเขานะลำโพงเราไม่ดีหรือเสียงมันไม่ดีอ่าถึงบอกไงว่ามึงเสียงดีนักเหรอคุณมึงเนี่ยเสียงดีที่สุดในโลกแล้วไม่มีใครดีเท่าแม่มึงหรอกมึงเลิศที่สุดมึงดีที่สุดมึงเก่งที่สุดพอใจหรือยังครับพอใจแล้วเนาะอ่าสบายใจไป <laughs> แยกย้ายนะซึ่งก็เอาที่มันสบายใจ น้องซันเขาก็เคยบอกเนาะเอาที่สบายใจเลยอยากทำอะไรทำไปถามว่าซันวงศธรเขารู้ไหมเขารู้นะเขารู้เพราะว่าหนึ่งเลยคนที่เป็นศิลปินเนี่ย เวลาขึ้นไปร้องเพลงนะกับแพรวพราวกับหวานใจเนี่ยร้องกันไปร้องกันมาเนี่ย เขาก็ต้องดู feedback จากหน้าฟีดไถไถไถเลื่อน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 นะครับแล้วก็ต้องดูว่าคนมาคอมเมนต์เป็นอย่างไรกระแส feedback เป็นอย่างไรคุณลองคิดดูนะครับการที่ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งกำลังอยากจะทำงานอยากจะตั้งตัวอยากจะ ทำความสุขให้กับตัวเองและคนในองค์กรและครอบครัวนะครับรวมถึงส่งความสุขพลังความสุขให้กับแฟนคลับ เขาต้องมาเจออะไรแบบเนี้ยมาเจอคอมเมนต์ลบๆคอมเมนต์แย่ๆจากพวกปรสิตพวกอวตารป่วยๆเนี่ย คุณคิดว่าเขาจะ รู้สึกยังไง ความบั่นทอนของจิตใจเขาเนี่ยลบลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ เขาไม่มีกำลังใจแล้วนะครับเขาสร้างมาได้ยังไงหนึ่งเลยอดีตจะบอกเลยน้องซันเนี่ย เขาจะสร้างมาด้วยกำลังใจจากคนรอบข้าง คนที่รักเขาเขาโฟกัสไปถึงคนที่รักเขาคนที่ให้ใจเขาและความจริงใจกับเขา เขาดูคอมเมนต์ที่ดีๆคอมเมนต์ที่เป็นพลังบวกไม่ใช่พลังบวกเชิงลบและไม่ใช่พลังลบเขาดูแต่คอมเมนต์ที่ดีๆแล้วก็อ่านแต่สิ่งที่คนชื่นชมเพราะโลกของเราเนี่ยมันก็จะมีคนรักกับคนเกลียดถูกไหมยิ่งเป็นศิลปินเริ่มจะดังแล้วเริ่มมีคนรู้จัก บางคนก็ทำ research ขุดคุยข้อมูล บางคนขุดคุยข้อมูลแล้วก็เอามาพูดในทางที่ดีก็ดีไปบางคนไม่ชอบเขาขุดคุยแล้วก็เอาไป ใส่ร้ายป้ายสีคือเอาเรื่องเขาไปเล่าข่าวในทางที่แย่ก็มีนะครับจากฝั่งนู้นจากปากคนนั้นคนนี้คนนั้นก็ว่ากันไปตามแต่ซึ่งแอดิวมองว่า เนี่ยแหละคือโลกมนุษย์ ซึ่งเราจะ ได้เจอสิ่งที่ดีและไม่ดีปะปนกันไปเนาะ เราก็ต้องเข้าใจเป็นสัจธรรมของชีวิตว่ามันก็ต้องเจออะไรแบบนี้แหละมันก็ต้องต้องเจอคนที่ไม่ชอบเราคนที่รักเราเป็นธรรมดา สำหรับคนที่บอกว่าลำโพงเราไม่ดีหรือเสียงมันไม่ดีเนี่ยนะครับคนคนนี้อาจจะหูไม่ดีก็ได้นะหูไม่ดีนอกจากหูไม่ดีแล้วก็หูมีปัญหานะ หูมีปัญหานะครับ หูแบบเป็นอะไรก็ไม่รู้นะหูมีปัญหา หูฟังแล้วรู้สึกว่าเสียงไม่ดีก็พิมพ์ไปเลยอะไรประมาณนี้เพราะว่าหูมีปัญหานะครับก็ต้องไปตรวจสุขภาพนิดนึงตรวจสุขภาพหูนะครับอ่าไปตรวจฉ่ำๆเลยนะส่วนในเรื่องของการที่จะไปคอมเมนต์วิจารณ์ก็ต้องคิดนิดนึงอ่าใช้สติหน่อยว่าคุณจะไปคอมเมนต์ใครหรือจะไปว่าร้ายใครเนี่ยมันกระทบต่อศิลปินแต่คงใช้ไม่ได้กับพวกที่ไม่รักหรือไม่ชอบหรอก คงใช้ไม่ได้กับพวกอคติหรอกเพราะพวกเนี้ยทำอะไรมันไม่ค่อยคิดมันไม่ค่อยมีสมองนะไม่ค่อยมีสติทำอะไรมันทำเลยแล้วสังเกตง่ายๆคนพวกนี้คือไม่ค่อยใส่รูปตัวเองนะมันกลัวโดนฟ้อง <laughs> คิดง่ายๆครับนะฉะนั้นพวกนี้พวกกระจอกนะ พวกกระจอกงอกง่อยพวกอ่าเขาเรียกว่าพวกปรสิตพวกเชื้อโรคนะครับก็ปล่อยให้เขาแบบกัดกินไปนะเดี๋ยวเรารู้สึกรำคาญเราคันเราก็หา ยามาทาหรือไม่ก็ปัดไอ้พวกนี้ออกไปนะมันชอบไต่ตองมันชอบ อาบินไปบินมาวนเวียนอยู่อย่างนี้นะฮะนะมันก็ตามแต่คนดังๆแหละไอ้พวกนี้นะครับก็ ช่างมันนะครับปล่อยผ่านอย่าไปสนใจ ฉะนั้นเนี่ยเดินหน้าอย่างเดียวน้องซันสู้ต่อไปครับยังไงพวกเราก็เป็นกำลังใจให้แอดดิวเป็นกำลังใจให้ซันเสมอแล้วก็เชื่อว่าศักยภาพของตัวผู้ชายคนนี้มีสูงแน่นอนแล้วน้องซันต้องปล่อยของ ต้องค่อยๆปล่อยนะครับไม่ต้องรีบปล่อยค่อยๆปล่อย ค่อยๆเก็บเกี่ยวความสามารถนะครับแล้วก็ รักในสิ่งที่น้องทำในทุกๆวันเนาะแล้วตัวน้องเองเนี่ยน้องก็อยู่กับแพรวพราวดูแลแพรวพราวดูแลซึ่งกันและกันไปนะครับแล้วก็สร้างสิ่งดีๆอะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยผ่านแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีที่พบเจอเนี่ยก็เป็นประสบการณ์แล้วก็เก็บเกี่ยวเอาไปใช้ใน อนาคตนะครับในเรื่องของความผิดพลาดแล้วก็ใครที่มาว่าร้ายให้ร้ายเนี่ยตรงเนี้ยถือว่าเป็นจุดที่เราต้องเดินต่อไปข้างหน้าแล้วสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเข้มแข็งไอ้ความเข้มแข็งเนี่ยมันทำให้เราเป็นผู้นำในอนาคตที่ perfect ที่ดีคนหนึ่งนะครับแอดดิวขอฝากตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับซันวงศธรด้วยนะครับ ขอฝากอีกนิดนึงนะครับในเรื่องของการร้องเพลงของซันนะ จริงๆเราต้องมองบริบทบนเวทีด้วยว่าน้องซันเขาไม่ได้ร้อง ยืนเฉยๆ เขาไม่ได้ยืนร้องเฉยๆนะครับคือแบบว่าไม่ได้ร้องแล้วยืนนะแต่น้องเนี่ยมีการเคลื่อนไหวร่างกายซึ่งการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยเสียงมันอาจจะตกหรืออาจจะสั่นก็ได้นะครับแอดยูเคยร้องเพลงนะเคยร้องเพลง แล้วก็เต้นนะฮะเต้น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 เสียงเวลาเราร้องเนี่ยถ้าเราเต้นเราเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยถ้าคุณ control ไม่ได้นะครับหรือคุณควบคุมไม่ได้เนี่ยเสียงสั่นหรือเสียงไม่เพราะเลยนะแต่นี่ถือว่าออกมาดีมากๆแล้วเพราะว่าเขาเต้นเต็มเห็นไหมฮะน้องซันเขาเต้นเต็มเลยเขาเต้นแบบเต็มที่เลยเขา วาดลวดลายลีลา entertain สุดๆเลยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหไปฟังเขาแล้วบอกว่าเสียงไม่เพราะคนที่ฟังเนี่ยที่บอกว่าเสียงไม่เพราะที่เสียงไม่ดีเนี่ยคือ คุณดูไม่เป็นแล้วคุณไปตัดสินเขาเพราะว่าคุณเนี่ยมัวแต่ไปมองเสียงนะฮะมัวแต่ไปฟังเสียงแต่คุณไม่ดูภาพรวมไม่ดูว่าเขาเคลื่อนไหวเรียกง่ายๆว่าคนผู้นั้นเป็นบุคคลที่ โง่ มากๆนะครับโง่จริงๆนี่ภาษาพูดเพราะๆแล้วนะฮะ ไม่อยากด่านะครับก็คุณโง่จริงๆอ่ะคุณต้องดูโดยรวมนะครับคุณต้องดูองค์ประกอบรวมๆว่าเสียงร้องของน้องซันเนี่ย เขากำลังร้องแบบเคลื่อนไหว นะครับเขาเต้นเขาต้อง control เสียงของเขาควบคุมเสียงของเขาไม่ให้เสียงตกหรือเสียงสั่นจนเกินไปนี่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วฉะนั้นหยุดดราม่าแล้วไม่ต้องไปกล่าวว่าร้ายเขานะครับจริงๆมีเยอะนะข้อความที่สาดใส่กันมาเต็มไปหมดเลยแต่ว่าเอาจุดนี้มาเป็นประเด็นดีกว่าเพราะว่าเราอยากจะวิเคราะห์ให้กับคนโง่คนเนี้ยได้รู้ไว้นะฮะ ไม่รู้ฟังอยู่หรือเปล่านะครับแต่ถ้าฟังก็ใช้สตินิดนึงนะทำอะไรก็ตามแต่จะไปว่าใครก่อนไปพิมพ์ว่าคนนั้นคนนี้ก็ต้องอ่าใช้สติแล้วก็พิจารณาหน่อยนะครับ นะปัญญาชนแล้วนะครับสำหรับ การวิเคราะห์วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ บรรดาพยกมายกนะให้ แอดดิวเนี่ยช่วยนำ เพจเพจเนี้ยมาเล่าข่าวกันนะครับคือแบบไปดูเพจเพจนี้แล้วก็ได้ไปเห็นแพรวกับซันกำลังร้องเพลงแล้วมีหลายคนเนี่ยเข้าไปถล่มเข้าไปคอมเมนต์ว่าร้ายกันเต็มไปหมดเลยนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆที่ทำให้เราได้เห็นเพจเพจนี้ทำให้เราได้เข้าไปดูนะครับได้เห็นว่าโลกใบนี้มันมีอะไรที่เลวร้ายซุกซ่อนแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีซุกซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับคนที่จะทำร้ายทำลายคนที่จะคอย discredit มันมีเต็มไปหมดเลยซึ่งเรายังไม่เห็นอีกเยอะเลยนะครับเราพยายามเป็นหูเป็นตาแล้วเนาะพยายามที่จะ ดูว่าใครคิดร้ายกับศิลปินของเราใครทำอะไรที่ไม่ดีถึง น้องซันนะครับกับแพรวๆเนี่ยเราก็เป็นหูเป็นตามีอะไรก็บอกกันได้นะครับหรือจะให้แอดดิวพูดเกี่ยวกับอะไรก็สามารถบอกได้เลยนะยังไงวันนี้ขอบคุณพยกมายกทุกทุกท่านที่รับฟังมากๆเลยนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ